สำบายดีเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวผู้ไทย หัวใจเกินร้อย คาวบอยอีสาน อีคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็ตัดหญ้า ตัดข้าวพร้อมครับ หญ้าหลาย ตัดข้าวถิ่มกับวันนั้นมื้อนี้นะ แปนเออเติด เจ๊พรมาหายโฮแล้วนะ กวาดเอาเลย ขี้ไดไปเข้า เฮืองูเพิ่นว่า เบิ่งเลยครับ เจ๊พรดุเท่าใด เลิกงานมายามแลงก็มาเอฟต่อ เจ๊พรยกมือโชว์หน่อยครับ FC บอกเร็วๆ ทักทาย FC ให้หน่อย เจ๊พรบอก โอ้โห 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 โทษ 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 เอา FC คาวบอยอีสานเอาคาดไปกินก่อน เจ๊พร ดูบรรยากาศนะครับ สวยๆ ทางพุ้นก็ยายคูณ ทางนู้นก็ยายคูณ กำลังฮุบหญ้าอยู่นะ ทั้งตาคูณ ทั้งยายคูณ ตาคูณก็ตั้งปีนะ เบะหญ้า เบะเข้าไปเฮองู จ่งไว้เพ้อนี่แหละวะแหละ น้ำมันเบิดครับ น้ำมันเบิด มื้ออื่นพุ้นละ สามเสา <laughs> อันนี้ละครับ เอาบรรยากาศวิวสวยๆ แล้วก็เมฆอะไรก็ไม่รู้นั่นนะ ว่าแม่นปู่หั่นนะ เบิ่งเทิงๆ นะมันเป็นแบบหมุนติ้วๆ เนี่ยพี่น้อง อันน่ะ ปลายขี้เมฆน่ะหมุนติ้วๆ อยู่นะ คักแท้ เอาครับ ตอนนี้ละ ย่านลายตา เห็นเพิ่นเนาะ มือมีเทงเฮาขึ้นมาตัดหญ้าเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับ